ร้อนร้อนร้อน ร้อนจะตายอยู่แล้วไม่มีวี่แววจะหายร้อนสักที มันช่างร้อนได้ร้อนดี ทำไมจึงร้อนอย่างนี้ปีพศนี้ทำไมถึงร้อนร้อน โทรไปหาดวงอาทิตย์เพราะว่าใจคิดว่าจะไปอ้อนวอนให้ดวงอาทิตย์ไถ่ถอน ให้ดวงอาทิตย์ไถ่ถอนให้คลายความร้อนสักหน่อยก็ได้ไหม ให้ดวงอาทิตย์ ให้ดวงให้ดวง อาทิตย์ ถอยให้ดวงอาทิตย์ถอยถอน ให้ดวงอาทิตย์ถอยถอน ให้ดวงอาทิตย์ถอยถอน ลดความร้อนอีกสักหน่อยได้ไหม ลดความร้อน ร้อนสักหน่อยได้ไหม ดูผมผิวแสนดำเพราะว่าชอกช้ำเหมือนไฟไหม้ ดูผิวผมนี้แสนดำ ดูผิว ผมนี้ต้องดำผมนี้ต้องดำ ดูผิวผมนี้ต้องดำผิวมองคำมันโดนไฟไหม้ ผิวมองคำมันโดนผิวมองคำ เหมือนโดนไฟไหม้ เพราะร้อนจะเป็นจะตายเพราะร้อนจะเป็นจะตาย เพราะร้อนจะเป็นเพราะร้อน จะเป็นจะตาย เพราะร้อนจะเป็นจะตาย เพราะร้อนจะเป็นจะตายจะทำยังไง กันดีหนอ